รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินา
สวัสดีเมืองไทยวันนี้ ครม. ได้เห็นชอบมาตรการส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และการใช้จ่ายตามที่กระทรวงการคลังเสนอสรุป 3 ด้านด้วยกันนะคะ คือ 1. ปรับปรุงโครงสร้างภาษีสรรพสามิตสินค้าสุราค่ะ สุราแช่ชนิดไวน์ที่ทำจากองุ่นนะคะ ให้จัดเก็บภาษีเป็นอัตราเดียวตามมูลค่าที่ 5% สุราแช่ผลไม้ที่มีส่วนผสมขององุ่นหรือไวน์ให้จัดเก็บภาษีเป็นอัตราเดียวตามมูลค่าที่ 0% ค่ะ สุราพื้นบ้านอย่างเช่น อุกระแช่สาโท และสุราที่ใช้วัตถุดิบที่เป็นข้าวที่มีแรงแอลกอฮอล์ไม่เกิน 7 ดีกรี ก็กำหนดอัตราภาษีตามมูลค่าที่ 0% และคงภาษีระดับแอลกอฮอล์ตามเดิมค่ะ 2. ปรับลดภาษีสรรพสามิตกิจการบันเทิงหรือหย่อนใจเป็นการชั่วคราว โดยลดลงเหลือ 5% นะคะ 3. ปรับปรุงโครงสร้างภาษีศุลกากรสินค้าไวน์โดยกำหนดให้ยกเว้นอากรศุลกากรสินค้าไวน์ทุกชนิดตามประเภทพิกัด 22.04 และ 22.05 และไวน์ที่ทำมาจากองุ่นสด ปรุงกลิ่นรสด้วยพืชหรือว่าสารหอมสำหรับการปรับลดภาษีตามข้อ 1 และข้อ 2 นั้นก็จะมีผลตั้งแต่วันถัดไปจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ